ก็คลิปนี้จะมาตอบคำถามนะครับ มี คนถามว่าผมติด รถผมติดเทอร์โบเหรอ มีเสียง เขาเรียกอะไรอะ เวลาออกตัวจะมีเสียงฟิวอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ มันจะเป็นการทำงานของคลัตช์ พูดยังไงดีอะมันเป็นคลัตช์กัดลายนะครับบวกกับผ้าคลัตช์คาร์บอน ซึ่ง ถ้าศึกษามาใช่ไหมครับผ้าคลัตช์คาร์บอนช่วงต้นเนี่ย มันจะจับช้ากว่าผ้าคลัตช์ทองแดงเยอะ ระดับหนึ่ง มันก็จะมีอาการฟรีทิ้งนะครับผม แล้วก็ มันจะทำให้เกิดเสียงแบบอันนั้นแหละ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรากัดลายมาใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปล้างหน้าคลัตช์บ่อยๆนะครับ เพราะว่า เวลาเราฟรีออกตัวเงี้ย ไอตัวกะโหลกกัดลายมันก็ล้างหน้าคลัตช์ให้เราอัตโนมัติอยู่แล้ว ก็สำหรับ ใครที่ต้องล้างหน้าคลัตช์บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับผม เพราะว่าเรามีคลัตช์กัดลายช่วยแล้ว ก็ถ้าตอบง่ายๆก็คือมันมาจากกะโหลกนะครับกะโหลก กัดลายเนี่ยแหละมันสีกับผ้าคลัตช์ มันเลยทำให้เกิดเสียงนะครับ ถามว่ามันปกติไหมก็ปกตินะ ไม่มีอะไรน่ากังวล ใช้งานได้ยาวนานอยู่ครับ โอ้เพิ่งล้างรถมา เพิ่งหยุดไปนะเนี่ย เซ็งอ่ะรู้สึกเซ็งเลยอ่ะวันเนี้ย อุตส่าห์เอารถไปล้างมานะครับผม แอบเศร้าแอบเศร้าปกติรถผมจะไม่ค่อยโดนฝนโดนแดดเท่าไหร่ แบบ คือแบบถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็คือจะไม่โดนเลย ค่อนข้างจะคุ้นหนูหน่อยครับรถผมอะ เหมือนเลี้ยงแบบ <laughs> ถ้าพูดว่าเหมือนไข่ในหินอะ ครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้ากอนนันแมนนะครับผมเดี๋ยวขอตัดคลิปแค่นี้ครับ